ทุกวันนี้เราเจอสารพิษเจอมลพิษเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่รอบตัวเรานะครับ อย่างช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโอ้โหอากาศเนี่ยมันสกปรกมากค่าฝุ่นเนี่ยสูงมาก แล้วเราก็มักจะได้ยินข่าวว่ามีการสูญเสียมีผู้เสียชีวิต เพราะเป็นมะเร็งจากการที่มลพิษทางอากาศเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วประชาชนอย่างเราจะทำอะไรได้บ้างในเมื่ออากาศเนี่ยมันก็ยังสกปรกอยู่ค่าฝุ่นสูงตลอดเวลาเลย สิ่งที่เราทำได้คือการดูแลร่างกายของเราทำให้ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะมะเร็งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้รับสารพิษเข้ามาในร่างกายนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับเซลล์ชนิดหนึ่งในร่างกายที่จริงๆแล้วมันคือทหารที่ทำหน้าที่ในการจัดการแล้วก็ต่อสู้กับเซลล์มะเร็งแทนเราอยู่แล้ว ถ้าเราดูแลเซลล์กลุ่มนี้ให้มันมีเยอะขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยร่างกายเราก็จะสามารถต่อสู้กับมะเร็ง แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคมะเร็งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เซลล์กลุ่มนี้มันชื่อว่า NK cell หรือว่า Natural Killer Cells วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธียังไงในการดูแล แล้วก็เพิ่มปริมาณแล้วก็ประสิทธิภาพของ NK cell ในการสู้กับมะเร็งครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ก่อนอื่นมารู้จักก่อนว่า NK cell คืออะไรนะครับ NK cell ชื่อเต็มๆของมันคือ Natural Killer Cell นะครับ แปลตรงๆก็คือเป็นเซลล์นักฆ่าเลย เรียกได้ว่าเป็นทหารด่านหน้าเลยที่ปกป้องร่างกายเราจากสิ่งที่มันอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อโรค โดยเฉพาะเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสนะครับ อย่างเช่นโคโรนาไวรัสอย่างเงี้ย จากเซลล์ปกติปุ๊บติดเชื้อไวรัสปั๊บ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้า NK cell เนี่ยมันเดินเดินอยู่ในร่างกายแล้วมันมองเห็นเนี่ยมันก็จะเข้าไปจัดการเลยนะครับ นอกจากนี้มันยังจัดการกับเซลล์มะเร็งด้วยก็คือเซลล์ที่มันไม่ healthy หรือว่าเซลล์ที่มันผิดปกติไปแล้ว เจ้า NK cell เนี่ยมันก็โอ้เก่งมาก มันสามารถที่จะสอดส่ายแล้วก็มองเห็นว่าอ๋อถ้าเซลล์เนี้ยผิดปกติปุ๊บมันจะวิ่งเข้าไปจัดการเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยเราได้ถ้าเกิดว่ามะเร็งเนี่ยมันยังไม่ได้ develop หรือเกิดขึ้นในร่างกายของเราช่วงระยะแรกๆเนี่ยเซลล์เริ่มผิดปกติผิดเพี้ยนแล้ว แล้วร่างกายเรามี NK cell เยอะแล้วก็เจ๋งพอเนี่ยมันก็สามารถจะรีบฆ่าตัดตอนเซลล์นั้นเลย ก่อนที่มันจะไปฟอร์มเป็นคลัสเตอร์ของเซลล์มะเร็ง แล้วก็วิ่งไปทั่วร่างกายทำให้เกิดโรคที่มันหนักขึ้นนะครับ ปกติแล้ว NK cell เนี่ยมันถูกสร้างมาจากไขกระดูกนะครับ ในวันวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราสร้าง NK cell ตลอดนะประมาณ 70-80 ล้านเซลล์ต่อวันค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะว่าเจ้า NK cell เนี่ยมันอายุสั้นนะครับ อายุขัยมันน่ะโดยเฉลี่ยแล้วกันอยู่ที่ประมาณ 15 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง NK cell ตลอดเลยสร้างทหารใหม่ๆ fresh fresh นะครับ แล้วสักพักนึงเนี่ยมันก็ตายไปทหารชุดใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมา แต่ทีนี้เวลาที่เราแก่ขึ้นแก่ขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพของร่างกายในการผลิต NK cell เนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ รวมไปถึงไลฟ์สไตล์มีผลมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ healthy เนี่ยแน่นอน NK cell เราเนี่ยก็จะถูกสร้างมาในปริมาณที่เยอะแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เก่งด้วยสามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ ร่างกายใช้ชีวิตไม่ค่อย healthy เท่าไหร่เนี่ยแน่นอนปริมาณ NK เนี่ยก็จะลดลงประสิทธิภาพหรือว่า activity ของมันเนี่ยก็จะต่ำลงนะครับไม่ใช่ว่ามีเยอะแล้วดีเสมอไปนะครับบางทีถ้ามีเยอะแต่ปรากฏว่าเป็นตัวที่มันไม่ค่อยเจ๋งไม่ค่อยเก่งเลยไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย มันก็ต่อสู้กับเชื้อโรคหรือต่อสู้กับเซลล์มะเร็งไม่ได้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันสามารถจะรู้ได้ไงอะว่าอีนี่เป็นเซลล์มะเร็งหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นเซลล์ที่มันติดเชื้อหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเซลล์ในร่างกายของเราถ้าเกิดเป็นเซลล์ที่สุขภาพดี healthy เนี่ยนะครับ ทุกเซลล์เนี่ยที่ผิวของมันเนี่ยมันจะผลิตโปรตีนตัวหนึ่งนะครับชื่อของมันเนี่ยชื่อว่า MHC Class 1 นะครับชื่อเต็มๆของมันเนี่ยนะครับก็คือ Major Histocompatibility Complex Type 1 นะครับเป็นตัวบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีธงตัวนี้โบกอยู่ที่ผิวของเซลล์นะครับจะบอกว่านี่คือเซลล์ของร่างกายของตัวเองแล้วก็เป็นเซลล์ที่ healthy ปกติด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับฉัน NK cell ถ้าเห็น MHC class 1 ปั๊บมันจะรู้ว่าโอเคนี่คือเซลล์ healthy และปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้าเกิดว่าเซลล์ร่างกายเราโดนไวรัสอย่างเงี้ยครับมา infect มาจัดการเนี่ยนะครับแล้วติดเชื้อเนี่ย ไวรัสมันจะทำให้เซลล์นั้นเนี่ยผลิต MHC 1 น้อยลง หรือว่าสัญญาณนั้นหายไปพอ NK cell เห็นไอ้เซลล์นี้ไม่มี MHC 1 นี่นะมันก็จะวิ่งเข้าไปเกาะนะครับแล้วก็จัดการทีนี้ step ในการจัดการของมันนะครับคืออย่างแรกมันจะมองก่อนมีเปล่ามี MHC เปล่า step ที่ 1 ถ้าไม่มีปุ๊บมันจะวิ่งเข้าไปหา step ที่ 2 มันจะเข้าไปเกาะครับการเกาะนี่สำคัญมากถ้าเกิดมันเกาะได้ดีจับได้แน่นเนี่ยมันจะ turn on หรือว่า activate ไอ้เจ้า NK cell ให้มันแบบเหมือนกับอารมณ์โกรธแค้นมีพลังขึ้นมาที่จะจัดการและฆ่าได้นะครับและ step ที่ 3 ถ้ามัน turn on ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะสามารถจะเจาะทะลุทะลวงไอ้เจ้าเซลล์ตัวนั้นที่มันสุขภาพไม่ดีที่ต้องกำจัดแล้วมันก็จะปล่อยสารเข้าไปฆ่าแล้วทำให้เซลล์นั้นน่ะแตกแล้วก็ตายได้นะครับนี่หลักการคล้ายๆกันเซลล์มะเร็งเนี่ยครับมันก็จะผลิต MHC type 1 เนี่ยลดลงไปด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีสารอื่นๆอีกที่ออกมาที่ผิวแล้วไอ้เจ้า NK cell เนี่ยสามารถที่จะ recognize หรือว่า สังเกตได้ว่าอ๋อไอเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ผิดปกตินะพอมันเริ่มสังเกตได้ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปเกาะกับเซลล์มะเร็งครับถ้ามันเกาะได้ดีเกาะได้แน่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ turn on แล้วก็จัดการเซลล์มะเร็งนั้นได้แต่ต้องบอกว่าเซลล์มะเร็งมันก็เก่งนะฮะเซลล์มะเร็งบางทีเนี่ยมันปรับตัวทำให้ไอสารบางอย่างเนี่ยที่ทำให้ไอเจ้า NK cell สามารถมาเกาะได้ดีเนี่ยมันลดน้อยลง NK cell ก็เกาะได้แหละแต่มันอาจจะเกาะไม่ได้ดีพอเกาะไม่ได้ดีปุ๊บมันก็ turn on ได้ไม่เต็มที่เรียกได้ว่า activity เนี่ยไม่เต็มที่มันก็อาจจะฆ่าไอ้เจ้าเซลล์มะเร็งได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ได้เนี่ยเซลล์มะเร็งมันก็เพิ่มจำนวนได้พอเพิ่มจำนวนได้ปุ๊บมันก็จะลามไปทั่วร่างกายนะครับถ้าเป็นระดับนั้นเนี่ยมันต้องใช้ medical technology หรือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่แล้วที่มีการทำให้ไอ้เจ้า NK เนี่ยมันเจ๋งขึ้นแล้วก็เอามาจัดการกับ โรคมะเร็ง เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขาทำได้ยังไงนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วคนอย่างเราประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีวิธีในการเพิ่ม NK cell ทั้งปริมาณแล้วก็ activity ซึ่งคือความสามารถของมันในการจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อรวมไปถึงเซลล์มะเร็งได้ยังไงบ้างนะครับ จริงๆ basic มาก ย้อนกลับมาที่ไลฟ์สไตล์ที่ดีครับ เริ่มอย่างแรกเลยคือการนอนให้เพียงพอครับ มีการทดลองเลยนะครับ ที่ระหว่างนอน 8 ชั่วโมงกับนอน 4 ชั่วโมง เจอว่าถ้าคนที่นอน 8 ชั่วโมงประสิทธิภาพของ NK cell คือ 100%คนที่นอนแค่ 4 ชั่วโมงเนี่ย ประสิทธิภาพของ NK cell จะลดลงเหลือเพียงแค่ 60 ถึง 70%นั่นก็ไม่แปลกใจเลยทำไมคนที่อดหลับอดนอนทำงานหนักหรือว่าไม่ค่อยดูแลตัวเอง ไม่ค่อยได้พักผ่อนเนี่ยมักจะป่วยง่าย นั่นก็คือเหตุผลนี้นี่เองนะครับ เพราะว่าพอไม่ค่อยได้พักผ่อน NK cell มีปริมาณและประสิทธิภาพลดลง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เซลล์ติดเชื้อก็เยอะขึ้น แล้วความสามารถในการกำจัดเชื้อโรคก็ต่ำลง เพราะฉะนั้นการนอนเป็นสิ่งสำคัญครับ อย่างที่ 2 คือการออกกำลังกาย ต้องบอกว่าการออกกำลังกายเป็นวิธีที่ ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นการเพิ่ม NK cell ได้ดีมากๆเลยนะครับ คุณสามารถจะออกกำลังกายเลือกได้เลยสิ่งที่คุณชอบ ไม่ว่าจะใครชอบทำ cardio นะครับ ออก cardio เลยครับทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น หรือใครที่ชอบกิจกรรมอื่นๆ อาจจะเป็นการยกน้ำหนัก resistive training เนี่ยก็ทำได้ก็เป็นการเพิ่ม NK cell เช่นกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เราหลั่งฮอร์โมนบางอย่างยกตัวอย่างเช่น norepinephrine นะครับหรือว่าฮอร์โมนอีกหลายๆตัวเลยที่มันไป boost การทำงานและการผลิต NK cell ให้มันเยอะมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นออกกำลังกายเถอะยังไง NK cell จะเยอะขึ้น แล้วก็ช่วยเราในการจัดการกับเซลล์ที่มีสิทธิ์จะเป็นเซลล์มะเร็งได้ดีเลยนะครับ อย่างที่ 3 คือการกินครับ การกินให้ดีแน่นอนการกินอาหารที่หลากหลาย แล้วก็มีสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายนะครับ จริงๆ แล้วถามว่าควรจะกินอะไร มันจะค่อนข้าง overlap กับอาหารที่มี antioxidant เยอะๆ เราเคยพูดไปเยอะเกี่ยวกับ antioxidant นะครับ ก็ผักผลไม้ 5 สีกินไปเลยครับ พวกนี้มันนอกจากจะได้ antioxidant แล้วเนี่ยมันยังสามารถจะ boost การผลิต NK cell อีกด้วยนะครับ พวกสมุนไพรต่างๆ spice ต่างๆเนี่ยกินได้เลยเพราะมันจะ boost NK cell มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับวิตามินดีครับวิตามินดีเนี่ยการที่เราได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอ ก็สามารถจะช่วยทำให้การผลิต NK cell เนี่ยมีมากพอแล้วก็ activity มันสูงด้วย พูดถึงวิตามินดีนิดนึงละกันเราไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับว่าเราจะได้วิตามินดีจากไหนบ้าง แน่นอนแสงแดดอ่อนๆ ตอนเช้าเอาตื่นมาไปเจอแดดบ้างนะครับ นอกจากข้อดีคือทำให้เรามี wake sleep cycle คือเราจะนอนได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเรายังได้รับวิตามินดีไปด้วยนะครับ ปลาทะเลไขมันเยอะเนี่ยกินได้เลยครับปลาทูปลาทูน่าแซลมอน อาหารทะเลหอยนางรมกุ้ง กินพวกนี้ได้วิตามินดีนะครับเห็ดไข่แดง กินได้เลยได้รับวิตามินดี แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอาจจะวิตามินดีไม่พอหรือเปล่าบางทีไม่ค่อยได้กินอาหารเหล่านี้นะครับ กินเสริมก็ได้ครับ ทีนี้ supplement ที่ให้วิตามินดีเนี่ยมันจะมี 2 แบบคือวิตามิน D2 กับ D3 ซึ่งวิตามิน D2 เนี่ยส่วนใหญ่จะสกัดมาจากพืช แต่วิตามิน D3 ส่วนใหญ่เนี่ยจะสกัดมาจากสัตว์นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจากการทดลองก็เจอว่าวิตามิน D3 เนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้รับวิตามินดีเข้าไปร่างกายเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า D2 ไม่ดีเนาะบางคนที่เป็นวีแกนเนี่ยครับสามารถที่จะเลือกกินวิตามิน D2 ได้เช่นกันนะครับทีนี้ถามว่ากินเท่าไหร่ถึงจะโอเค โดย recommendation แล้วนะครับวิตามิน D เนี่ยสามารถจะกินเสริมได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 4,000 IU IU เนี่ยหน่วยเต็มๆของมันคือ International Unit มันไม่ได้เทียบเท่ากับมิลลิกรัมนะครับ 1,000 IU เนี่ยมันเท่ากับ 0.025 มิลลิกรัม ถ้าเกิดว่าเป็นวิตามินดี เพราะฉะนั้นเวลาจะกินเนี่ยก็ดูฉลากดู label แล้วก็ดูโดสกันนิดหนึ่งเนาะกินเยอะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเนี่ยเราขาด วิตามินดีมากน้อยนะครับ ไม่ต้องกินเยอะมากจนเกินไปนอกจากนี้ครับการกินน้ำเข้าไปเยอะๆ แล้วก็การ ดื่มนมเยอะๆเนี่ยก็จะช่วยในการ ผลิต NK แล้วก็ประสิทธิภาพของ NK ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งการทำ IF แน่นอน มันช่วย boost NK cell อยู่แล้ว เพราะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเราทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะขาดอาหาร ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดในการ reboost immune system ของเราทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะพูดเยอะหน่อยใน episode นี้นะครับ เพราะมันยังไม่เคยพูดเป็นเรื่องใหม่มาก ผมไปเจอ paper มาแล้วรู้สึก มัน inspiring อยากจะแชร์ต่อกับทุกคนมากและอยากเชิญชวนให้ทำเป็นเทคนิคที่ทุกคนทำได้คือการอาบป่าภาษาอังกฤษเรียกว่า forest bathing นะครับ ถามว่าการอาบป่ามันคืออะไร มันคือการที่เราพาตัวเอง เข้าไป อยู่ในพื้นที่ที่ลายล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับ ถามว่าต้นไม้แบบไหน ทางที่ดีควรจะเป็นต้นไม้ เป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับ เข้าไปตามอุทยาน เข้าไปตามสวนสาธารณะที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะๆนะครับ พาตัวเองไป คุณแค่ไป นั่งเฉยๆ ท่ามกลางต้นไม้สัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ถ้ามีเวลานะครับ สักอาทิตย์ละครั้งเพียงเท่านั้นนะครับ มันสามารถที่จะ boost ทั้งปริมาณ และที่สำคัญมัน boost activity ซึ่ง activity สำคัญมากนะ มันสามารถจะ boost activity ของ NK cell ได้ ระยะเวลา 1 เดือนเลยนะครับ จากงานวิจัยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่า มันน่าสนใจมากแล้วเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราพาตัวเองไปเนาะ ต้องบอกว่าการอาบป่าเนี่ยนะครับ มันโด่งดังมาจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาอินกับเรื่องนี้มากๆนะครับ จริงๆมันมีศัพท์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ เป็นคำว่าชินรินโยคุนะครับ เรียกว่าการอาบป่า ซึ่งรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมให้คนญี่ปุ่นเนี่ย พาตัวเองเข้าไป take day trip เข้าไปในป่าทุกๆเดือนนะครับ งานวิจัยเขาเจอว่าเขาเอาคนเนี่ยเทียบกันเลยเนาะ ไป day trip ในป่ากับไป day trip ในเมือง แล้วดูซิว่าการตอบสนองทั้งเรื่องของสุขภาพจิต mentality รวมไปถึงเก็บสารต่างๆ เข้าไปทดสอบภูมิคุ้มกันด้วยเทียบกันเป็นยังไง ก็จริงๆก็เจอว่า คนที่ไปเที่ยวทั้งเมืองและเที่ยวทั้งป่าเนี่ยจริงๆก็ relax มีความสุขระดับฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยมันลดลงทั้งคู่นะครับ แต่สิ่งที่เจอที่มันต่างกันก็คือว่าคนไปเที่ยวป่าเนี่ยเขาเจอว่าปริมาณ NK cell แล้วก็ activity ของมันเนี่ยสูงขึ้น ในขณะที่คนที่ไปเที่ยวเมืองเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากเดิมก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับเขาก็เริ่มสนใจว่าในป่ามันมีดีอะไร สูงขึ้นยังไม่พอนะครับมอนิเตอร์ไปเจอว่า NK cell เนี่ยมันสูงขึ้นต่อเนื่องกันไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะค่อยลดแล้วก็กลับสู่ภาวะปกตินะครับพอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหาข้อมูลศึกษาไปเรื่อยเขาก็เริ่ม เจอว่าจริงๆแล้วเคล็ดลับของป่าเนี่ยคือป่าหรือว่าต้นไม้ยืนต้นเนี่ยครับมันจะปล่อยสารเคมีตัวหนึ่งเป็นสารที่สามารถจะเป็นเหมือนไอระเหยนะครับ มันเรียกว่าไฟทอนไซด์เป็นคำรวมๆแล้วกันไฟทอนไซด์คือสารระเหยที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยปล่อยออกมา มันคือกลิ่นป่าหรือว่ากลิ่นต้นไม้เนี่ยเคยเป็นไหมเวลาเราไปเที่ยวพื้นที่เขียวๆต้นไม้เยอะเนี่ยมันจะได้กลิ่นของต้นไม้กลิ่นเขียวใบหญ้าอะไรเนี้ยมันคือกลิ่นนั้นเองนะครับที่เป็น secret ที่ช่วย boost NK activity ได้นะครับปกติแล้วต้นไม้เนี่ยครับมันผลิตสารเหล่านี้อยู่แล้วนะครับมันมีประโยชน์กับต้นไม้คือมันใช้ในการ ป้องกันไม่ให้พวกแมลงเนี่ยมากัดกินตัวต้นไม้ตัว bark ตัวเนื้อแก่นไม้ของมันเนี่ยนะครับเท่านั้นยังไม่พอไอ้เจ้าสารตัวนี้มันยังช่วยป้องกันต้นไม้จากพวกแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสคิดง่ายๆมันคือระบบภูมิคุ้มกันของต้นไม้นั่นแหละแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเนี่ยครับไปสูดเอาไอ้เจ้าไฟทอนไซด์หรือว่าไอ้เจ้าระบบภูมิคุ้มกันของต้นไม้เข้ามามันสามารถช่วย boost NK activity ได้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนอกจากจะ boost เรื่องของ NK activity แล้วเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของความเครียดด้วยมันลดระดับคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนแห่งความเครียดแล้วทำให้คนเรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax แน่นอนการพาตัวเองเข้าไปสู่ธรรมชาติเวลาที่เราเครียดเนี่ยมัน work อยู่แล้วแต่ทีนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับการพาตัวเองไปเที่ยวป่าอาจจะมีผลดีกว่าการพาตัวเองไปเที่ยวทะเลในอีกคนละ sense เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปป่าเนี่ยคุณจะได้สารพวกไฟทอนไซด์แล้วก็ช่วย boost immune system ด้วยถามว่าจากงานวิจัยเหล่านี้นะครับเราจะมาประยุกต์ใช้กับพวกเราได้ยังไงได้บ้างนะครับในฐานะที่บางคนเป็นคนเมืองเนาะ ก็อยากจะแนะนำว่าพาตัวเองไป day trip ครับเรื่อยๆเดือนละครั้งถ้าเกิดจากงานวิจัยเนาะมันสามารถจะ boost ได้ประมาณเดือนหนึ่งงั้นทุกๆเดือนหาโอกาสพาตัวเองไป เที่ยวป่าคุณไม่จำเป็นต้องไปเดินป่า hiking ทำกิจกรรม adventure อะไรเลยนะครับคุณสามารถจะไปนั่งชิลๆเฉยๆนอนอ่านหนังสือปิกนิก แต่อย่างน้อยใช้เวลาอยู่ในป่าหรือท่ามกลางต้นไม้เยอะสัก2ชั่วโมงอยู่สั้นเกินไปอาจจะยังไม่ค่อยได้อะไรพาตัวเองไปอยู่นานๆหน่อยนะครับถ้าการขับรถพาไปอุทยานอะไรมันดูยากลำบากมากเกินไปเนี่ย สวนสาธารณะก็ไม่แย่นะครับ เป็นอีก option หนึ่งคือพาตัวเองไปก็ได้เสาร์อาทิตย์นะครับ เลือกวันที่อากาศค่อนข้างสะอาด แล้วก็อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะครับหากิจกรรมทำกันไปทั้งครอบครัวไปเดทไปอะไรเงี้ยในสวนสาธารณะ หรือถ้าใครไปออกกำลังกายในสวนก็ยิ่งดีเลยนะครับ ไปตอนเช้ามืดหน่อยหรือไปตอนเย็นที่แดดไม่ร้อน แล้วก็ฝุ่นไม่เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยให้เราได้สูดเอาเจ้า phytoncide แล้วก็สามารถจะช่วย boost immune system ได้ การทำเหล่านี้มันคือการที่เราเสริม immune system ของเราเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันร่างกายเราให้ ลดความเสี่ยงที่มะเร็งเนี่ยมันจะ develop แล้วก็พัฒนาขึ้นในร่างกายนะครับ แน่นอนคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งไปทำอย่างเงี้ยมีประโยชน์อยู่แล้ว แต่คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันก็ส่งผลพลอยได้ไปด้วยแหละครับ แม้ว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่การรักษาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางต้นไม้เนี่ยมันก็ทำให้ overall immune ของเราเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นแหละ คนที่อยู่บ้านพอมีพื้นที่ในสวนเนี่ยพยายามลงต้นไม้ใหญ่เข้ามาซะหน่อยนะครับ การที่เราไปสวนหลังบ้านแล้วมีต้นไม้เนี่ยแน่นอน คุณจะได้รับสารเหล่านี้ แต่ถ้าใครที่อยู่คอนโดทำยังไงดีปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ได้ จริงๆ phytoncide เนี่ยผมก็เห็นว่ามีคน สกัดออกมาเป็น essential oil aroma นะครับ สามารถที่จะลองซื้อแล้วก็เอามาไว้ในห้องนอนของเราก็ได้ หรือจริงๆเนี่ยห้องนอนถ้าเกิดเราเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หรือเลือกใช้วัสดุในห้องนอน ทำจากไม้แท้เนี่ยนะครับ มันจะได้กลิ่นเลย ถ้าใครไปเคยไปเที่ยวตามโรงแรมบ้านพักอะไรที่มันทำจากไม้เนี่ย คุณก็อาจจะเคยได้สูดกลิ่นของกลิ่นไม้เนี่ยตอนนอน ถ้าเป็นกลิ่นที่คุณไม่ได้แพ้หรือว่าไม่ได้แบบถึงขั้นไม่ชอบเนี่ยครับ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสงบ ความ relax เพราะว่าไอ้เจ้าไม้กลิ่นไม้เหล่านั้นเนี่ยครับ มันช่วยทำให้เราคลายเครียดแล้วก็ยังช่วย boost immune ของเราได้ มันสามารถจะไปเลือกใช้กับห้องนอนของตัวเองได้นะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับ มันคือวิธีการที่เราทุกคนสามารถที่จะทำได้ เพื่อที่จะดูแล ตัวเองนะครับทำให้ร่างกายมี NK cell สูงขึ้น และมี activity ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง แต่ทั้งหมดคือการป้องกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการรักษาบ้างดีกว่า เพราะว่า NK cell เองเนี่ยครับก็ ถูกวิจัยมาต่อเนื่องยาวนาน และใช้เป็น tool หรือว่าเป็นเทคนิคเป็นวิธีในการรักษามะเร็งได้เลยนะครับ เขาเรียกมันว่า NK Cell Therapy หรือว่า Immune Therapy นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้า NK Cell Therapy หรือ Immune Therapy เนี่ยณปัจจุบันมันมี service ให้บริการแล้วนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะสูงหน่อย เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคน แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้เอาไว้ เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเกิดเป็นหรือว่ามีคนในครอบครัวเราเป็นมะเร็งนะครับ แล้วมี option ในการรักษาเป็น NK Cell Therapy เนี่ย เราจะได้มีความรู้พื้นฐานเอาไว้ประกอบการตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมหรือว่าตัดสินใจเลือกใช้ไหมนะครับ ถามว่า NK Cell Therapy ทำยังไง หลักการของมันคือการที่เราเก็บ NK Cell ของตัวเรานี่แหละออกไปจากร่างกาย และเอาไปเพิ่มจำนวนนอกร่างกาย เพิ่มให้ได้เยอะๆเลยง่ายๆคือการโหไปเพิ่มจำนวนทหารน่ะแล้วก็ฉีด NK Cell คือพาทหารเยอะๆ กลับเข้าไปในร่างกาย ร่างกายแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นชั่วขณะ ซึ่งทหารเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการจัดการกับเซลล์ที่มันผิดปกติ หรือว่าเซลล์มะเร็งให้เรานั่นเองนะครับ ทีนี้ NK Cell Therapy เนี่ยมันสามารถจะแบ่งได้เป็น 2 แบบก็คือ autologous กับ allogenic autologous มันคือการที่เราใช้ NK cell ของตัวเราเอง allogenic มันคือการที่เราใช้ NK cell ของคนอื่น คือสามารถที่จะซื้อ on shelf ได้เลย จริงๆ 2 อันนี้มันแตกต่างกันแค่นั้นแหละว่าที่มาของเซลล์เนี่ยมันคืออะไร แต่ถามว่าในมุมของประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆ มันใช้ในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ทั้งคู่ จริงๆ แล้ว allogenic เนี่ยหรือว่าเซลล์จากคนอื่นเนี่ยเขาเจอว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าเซลล์จากตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ ถามว่าวิธีการทำนะครับ อย่างที่บอกไปคือคนไข้เนี่ยก็จะถูกเจาะเลือดแล้วก็ถูกเก็บเลือดออกไปเหมือนกับการบริจาคเลือดนั่นแหละ แล้วไอ้เจ้าเลือดนั้นเนี่ยนะครับทางคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีวิธีในการใส่เข้าเครื่อง หรือมีวิธีการอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะคัดเลือกเอาเฉพาะเซลล์ที่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนแล้วก็แบ่งเป็น NK เซลล์ได้ออกมา แล้วก็เอาไปเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับ เป็นโหหลักเป็นพันๆล้านเซลล์เลย ก่อนที่จะเอากลับมาฉีดเข้าไปในคนไข้นะครับ อย่างที่บอกวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราผลิต NK cell ไม่ถึง100ล้านเซลล์ แต่การที่ฉีด NK cell เข้าไปเป็นหลักพันล้านเนี่ยแน่นอนมันเพิ่มค่อนข้างเยอะเพื่อที่เอาเข้าไปจัดการไอ้เจ้ามะเร็งนะครับ ปัจจุบัน NK cell therapy นะครับถูกใช้แล้วนะครับในการรักษาโรคมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับเลือด อย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ว่าได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ทีนี้ทำไมการทำ allogenic NK cell therapy คือการใช้เซลล์จากคนอื่นเนี่ยบางทีเขาเจอว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่าของตัวเราเอง จริง ๆ การใช้เซลล์เราเองเนี่ยมันใช้เวลานะครับ คือเอาไปเลี้ยงปุ๊บ อาจจะใช้เวลา 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์กว่าจะได้เซลล์มากพอก่อนมาฉีด แต่ถ้าใช้เซลล์คนอื่นแน่นอนมันซื้อ on shelf ได้เลย คือแบบสั่งปุ๊บ เซลล์ส่งมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ฉีดได้เลยนั่นคือข้อดีข้อที่ 1 ข้อดีข้อที่ 2 คือบางทีเนี่ยเซลล์ของเราบางทีเราป่วยเป็นโรคเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า NK cell เราเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ต่อให้เราจะเพิ่ม NK cell ของเรานอกห้องแลบได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเซลล์ที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เอากลับเข้ามามันก็สู้ได้ไม่เต็มที่อ่ะสู้ไปเอาทหารเจ๋งๆจากของคนอื่น เอาเข้าไปในร่างกายของเราแล้วก็จัดการกับมะเร็งแทนเราเนี่ยมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับมันเป็นหน้าที่ของนักวิจัยแล้วแหละว่าจะทำยังไงที่จะทำให้กระบวนการ allogenic NK cell therapy เนี่ยมัน safe แล้วก็ปลอดภัย develop เป็น standard protocol ที่สามารถจะใช้งานกับใครก็ได้ มันเป็นวิธีที่ดีมากเพราะได้เร็วแล้วก็เจ๋งด้วย ทีนี้นอกจากการเพิ่ม NK cell ปกติแล้ว เรายังมีเทคโนโลยีในการทำให้ NK cell ธรรมดาเนี่ยเป็น super NK cell คือติดอาวุธให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น เขาเรียกมันว่า CAR NK cell นะครับ พูดว่า CAR NK cell จริงๆเราเคยพูดถึง CAR T cell therapy คุณไหมครับ ไปแล้วนะ CAR T cell therapy เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน medical technology ในการจัดการกับเซลล์มะเร็งเช่นกัน ทีนี้ไอ้เจ้า CAR NK คืออะไร มันคือการเอา NK ไปนี่แหละ แล้วใช้เทคโนโลยีตัดต่อตัดแต่งพันธุกรรมก็คือ genetic engineering เนี่ยตัดแต่งยีนนิดหน่อย เป็นการไปติดอาวุธให้มันนะเหมือนไปเพิ่มเซ็นเซอร์ที่ผิวของมันในการจับมะเร็งนะครับ มันก็จะมองเห็นมะเร็งได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พอมองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะไปจัดการแล้วก็ฆ่ามะเร็งได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นคือหลักการของ CAR NK แล้วถ้าเกิดว่าใช้ NK cell แทนที่จะเป็น T cell ในการมาติดอาวุธ หรือว่าติด CAR เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นชื่อเรียกว่า CAR NK cell therapy นั่นเอง แล้วจากการวิจัยนะครับเขาก็เจอว่า CAR NK cell therapy เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าสะดวกกว่าการทำ CAR T cell therapy ด้วย เหตุผลก็คือว่าการเก็บ T cell เนี่ยค่อนข้างยากแพงนะครับ ในขณะที่การเก็บ NK cell เนี่ยมันทำได้ง่ายกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยงานวิจัยเราจะเริ่มเทมาทางการทำ CAR NK cell therapy อนาคตน่าจะเริ่มได้ยิน service แล้วก็แพ็กเกจเกี่ยวกับ CAR NK cell therapy มากยิ่งขึ้น ในไทยอาจจะ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะมันทำค่อนข้างยากแต่ในเมืองนอกเนี่ยเริ่มมีเยอะมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นรู้จัก NK cell therapy ไว้ไม่เสียหาย เพราะว่าหนึ่งเราอาจจะต้องใช้งานมันก็ได้ครับ อย่างที่บอกไปว่า immune therapy เนี่ยมันคือการรักษาโรคมะเร็งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการรักษาโรคมะเร็งที่มีประสิทธิภาพเลยแหละ และในวงการแพทย์เนี่ยเชื่อว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีสำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ใช่solution สำหรับทุกคน เพราะว่ามันแพงและยังเข้าถึงยากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนทำได้คือการดูแลตัวเองด้วย lifestyle change นะครับ การนอนให้เพียงพอ การกินอาหารที่มีพวก antioxidant วิตามินดีเยอะนะครับ กินเข้าไปเถอะนะครับ จะช่วย boost ได้ การออกกำลังกายครับ ออกเลยครับ มันช่วย boost อยู่แล้ว และ สิ่งใหม่ที่ผมอยากชวนทุกคนทำคือการอาบป่า พาตัวเองเข้าไป อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะๆ อย่างน้อย เดือนละ 2 ชั่วโมง หรือดีที่สุดเลย อาทิตย์ละ 2 ชั่วโมงก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองทำดูแล้วสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่สู้กับมะเร็ง แต่ว่าสู้กับโรคอื่น ๆ ด้วย ยังไงก็ลองไปอาบป่ากันดูนะครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.